เสียงใหญ่เสียงต่ำร้อง High note ได้หรือไม่ สวัสดีครับ ครูยูร้องเพลง .com ครับคำตอบก็คือได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเสียงทุ้มหรือใหญ่ เสียงแหลมหรือเสียงเล็ก ก็สามารถร้องเสียงสูงได้เหมือนกัน เพราะเสียงสูงต่ำเกิดจากการยืดหดของเส้นเสียง ถ้าเราเพิ่มการยืด ไม่ว่าเสียงเราจะทุ้มหรือใหญ่ ก็สามารถปรับให้สูงขึ้นได้ แล้ววันนี้ครูยูมีหนึ่งแบบฝึกหัด มาให้ทุกคนลองนำไปฝึกซ้อมกันนะครับ โดยให้ทุกคนเป่าปากไล่เสียงสูง เสียงต่ำ โดยให้เริ่มจากเสียงพูดของเราก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่ขึ้นไปสูงๆ ลงมาต่ำๆแบบนี้ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้จะทำให้ลดอาการเกร็งของเสียง และสามารถยืดเสียงสูงได้ด้วยนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับทำแล้วเป็นยังไง สามารถพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลย ใครสนใจเรียนรู้เทคนิคการร้องเพลงกับครูยู สามารถ DM มาได้ทุกช่องทาง แล้วเจอกันในห้องเรียนนะครับ บ๊ายบาย